สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่หาดวอนนภานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตลาดอาหารทะเล ที่ท้ายหาดนะครับ ว่า จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่มาตอนนี้ก็ สายแล้วครับ ตลาดก็น่าจะใกล้วายแล้วมั้ง นี่กำลัง เก็บสีอยู่เลยครับ
จะหมดแล้ว ร้อยสามสิบข้าวสองถุงก็ร้อยห้าเอ้สองร้อยห้าสิบ
โอ้ อันนี้เอ็นหอย
เป็นหอยค่ะ
หอยแมลงภู่
จ้า
เปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับตลาดนี้
จ้าขายกันไม่แพงค่ะ
เออยายยายขายตั้งแต่เช้าแล้ว
ตั้งแต่เช้าแล้วตลาดวายกี่โมงครับ
ยี่สิบ บาทเองนะคะ
แล้วแต่ยายอยู่จนมืดจนค่ำ
อ๋อ นี่เป็น
อยากอยาก
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
มาที่ขนกลมค่ะ
ปลาสิงขนกลม
ร้อยยี่สิบค่ะครึ่งโล
หอยครับ
ชายมันไอ้เล็ก
ตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้ปลาทูเนาะ
จ้า
ยายโกหกเปล่าปลาทูมันมีสองตัวเองไม่ใช่เหรอ
เออ
หยอกหยอก
อ๋อทูเออใช่ใช่ทูสองตัวสองนิ้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินก่อนนะยายแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้าจ้าเป็นก่อน
หอยดองก็อร่อยนะคะ
หอยดองครับ
ขายในกะละมังได้เลยจ้ะ ชิมก่อนได้นะเดี๋ยวออกมาซื้อได้เลยจ้ะ
ครับ
ก็ได้
นี่ก็จะเป็น
ของหนองมนไม่ใส่สี
ไข่หมึก
อันนี้ปลาหมึกไข่ ไข่แน่นๆทุกตัวเลย
โอ้โห อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ไหนคะ
หมึกไข่ตัวเท่าไหร่
หมึกไข่นี้ร้อยสามสิบคู่สองร้อยห้าสิบถ้าตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ นี่นะครับ
นี้ไม้ละยี่สิบถ้าไข่ไม่แน่นนี่คืนได้เลยจ้ะ
ครับ
ร้านนี้ให้คืน
นี่นะครับ
ปั๊บนี่ขายเจ้าแรกดูได้เลย
ซื้อเลขอะไร
นี่จะเป็นปูครับ
เกือบโกหกแล้วค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามห้าพี่ ถ้าพี่จะเอาสองโลเอาสามสี่แล้วกันนะคะหมดแล้วหมดเลย
อ๋อ
แกะกรอบแค่นี้
โลละสามร้อยห้าสิบนะครับ
จ้า ถ้าจะเอาสะถ้าสองโลก็สามสี่
ครับ
แค่นี้นะคะหมดแล้วหมดเลยพี่
มีหลายร้านนะครับปู วันนี้ โดดเดี่ยวเดียวดายมาก <laughs> โอ้โหหมึกเบลอเลยครับ ร้านนี้ก็จะขายเป็น หอยแมงภู่ สำเร็จแล้วนะครับมีปูกล่องนี้สามร้อยนะ หมึกตอยไข่หนึ่งร้อยบาท หมึกกระดองร้อยห้าสิบ นี่ครับ ถ้าไซส์เล็กหน่อยก็ร้อยยี่ นี่หมึกไข่ คอหมึก โอ้ร้านนี้ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาหูช้างจ้ะ
ปลาหูช้าง มีปลากระเบน
จ้ะ สแกนส้ม
อันนี้เป็นเรือประมง
เดี๋ยวประมงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ
ปูปลาหาเอง
เป็นเรือประมงพื้นบ้านเนาะ
จ้ะ ขนาดที่พี่พี่นะ
นี่ครับ
อะไร
เนี่ยเด้อเนี่ยหน่อยหนึ่ง
จ้ะ
หอยหวานลวก
หอยหวานจ้า มันเป็นอะไรเนี่ย
ร้านก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับ นี่นะ หมึกไข่ย่าง นี่ก็เป็น กุ้งปูทอด
จ้ามากินรอบเที่ยงจ้าไม่อยู่จ้า
ท่านใดที่มาเที่ยวบางแสนสามารถแวะมาอุดหนุนก็ได้นะครับ จะถ่าย บรรยากาศให้ชม
เอาเอาตัวที่ห้าตัวตัวพอ
นี่ครับ
เดี๋ยว เอาเก็บไปเลย ในในเอาหาอะไรใส่ไว้อะส่งให้ไหม
เอาใส่ถุงไว้ ไข่หมึกไหมจ้าเฮียไม้สิบบาท
เนี่ยพอ
ออกเพจด้วยนะ
เพจอะไรครับ
บางชลบุรีบางแสนแล้วก็
อ๋อ
ทั้งชลบุรีทั้งบางแสนเลยจ้ะ
ครับ
ไข่แท้ไม่ผสมแป้งเลยจ้า
ร้อยห้า
หอมมากนะ
ค่ะ
ผมทานไม่ได้ผมทานอาหารทะเลไม่ได้ครับ
อ๋อเสียใจเนาะ
ครับ
ไข่หมึกไหมเฮียรับเลยไหมจ๊ะ
นี่นะครับ หมึกไซส์ใหญ่
หมึกก็สดจ้า
หอยหวาน
ไข่หมึกก็สดนะคะ
ปูไข่ดองน้ำปลา
ค่ะร้อยห้าสิบค่ะอะไรไหมคะ ปูร้อยหนึ่งค่ะ หอยหวานร้อยหนึ่งค่ะแพงร้อยหนึ่ง
อยากไปเฮียจิ้มติดแยกป่ะจ๊ะ
ตอนนี้ ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมา ซื้ออาหารทะเลไปทานกันแล้วเนาะ
ไม่ได้ เนี่ยร้อยห้า
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ตรง หาดวอนที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ครับนี่ก็คือ บริเวณหาดวอนที่ ได้รับการปรับภูมิทัศน์ใหม่ ก็จะ มีที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยว ได้นั่งกันนะครับ หลังจากออกมาจากหาดวอนนะครับ เราก็จะเจอกับชายหาดบางแสน วันนี้ นักท่องเที่ยวก็หนาตาเลยครับ บรรยากาศชายหาดก็ สวยงาม ไม่เสื่อมคลายนะครับ
จะบอกว่าจะปวดตายร้านทองดำที่สั่งมาก่อนขึ้นรังอ่ะ แล้วไอ้ร้านร้านนี่ทำไมแบบเนี้ย ส้มตำไหมคะ
นี่นะครับ บรรยากาศก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม โอ้โหไซเบอร์เลอร์เลยครับอันนี้ บริเวณด้านนี้ก็ คือ แหลมแท่นนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่า ได้ทำการปรับภูมิทัศน์ใหม่หมด บริเวณที่เห็นน่ะจะเป็น ศาลาอยู่นะครับสมัยก่อน ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อถอนแล้วเนาะ โอ้ น้ำใสครับช่วงนี้ บริเวณด้านข้างนี้ก็จะเป็น เก้าอี้ ให้นั่งนะครับ แล้วก็มี ร้านอาหารให้บริการ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เดินสายถ่ายคลิปก็พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศของหาดวอนนภาแล้วก็ บางแสนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากจะชมไลฟ์สดก็กดสนับสนุนได้ที่ปุ่ม กดสนับสนุนหรือ supporter ที่อยู่บริเวณหน้าเพจได้เลยนะครับเดือนหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น แล้วก็เราสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ